สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มาแล้วครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม กับช่องทางนี้นะครับ พระเครื่องภูธรออนไลน์ อ่า วันนี้ก็ วันนี้ได้ของไม่เยอะนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมยังค้างคาอยู่นะครับผม ทำให้การเดินทางเป็นอุปสรรคนะครับ กับนักเล่นพระทั้งหลายนะครับผม ก็มีการปล่อยน้ำจากหลายๆที่นะฮะ ทำให้เดินทางไม่สะดวกกันนะครับ วันนี้เลยกลายเป็นวันเหงาๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังได้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ได้แบ่งได้ปันกันมานะครับ มีทั้งหิ้วด้วยก็มีนะครับ วันนี้ก็น้องๆฝากมาก็หิ้วมานะครับ นะครับ เผื่อโดนใจ เอฟ ซี กันนะครับผม มาครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับ อี พี นี้นะครับ เจอกันเช่นเคย อ่า องค์แรกนี่หิ้วน้องๆมานะครับ สวยดี เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ กุเก่านะครับผม มีคราบกุหน่อยๆ กำลังคลาสสิกเลย นี่ฮะ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อดีครับ เอฟ ซี คราบกุสวยดี อ่า เดี๋ยวส่องให้ดูครับ นี่ครับผม แห้งๆเลยครับ เนื้อสวยนะฮะ เหมือนพระไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ คราบกุสวยด้วย กุเก่าก็จะอย่างเงี้ย บางๆ คราบกุบางๆนะครับ ส่วนตัวผมดูดีนะนะครับ ดูดีเลยนะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่ เอฟ ซี จะดูนะครับ ดูเหมือนผมไหมนะครับ อ่า องค์นี้เขาฝากมานะครับ เขาเปิดไว้ที่ เปิดไว้ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผม ราคาก็จบกันที่ความชอบนะครับ นะฮะ คุยกันได้นะครับผม อ่า นะครับ ราคาจบคุยกันได้นะครับ ราคาเปิด เปิดที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ พระคาบสวยดีครับ อันนี้ถ้าเกิดโดนเหงื่อนี่คราบจะสวยยิ่งกว่านี้ครับ จะหนึกหนึกนะหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้แห้งๆฮะ พระไม่ได้ใช้เลยที่มาดีด้วยฮะ พระองค์นี้นะครับ ที่มาดีด้วยนะครับ อยากรู้ที่มาเดี๋ยวทักมาคุยนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมกุเก่านะครับผม เนื้อสวยเลยครับ เอฟ ซี ชัดไหม นี่ครับ ทรงดีด้วยครับ เอฟ ซี นี่ฮะ อ่าชมด้านข้างครับ นี่ ข้าง คาบกูดีนะครับ เอฟ ซี ดูแล้วชอบดูแล้วใช่นะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม ทักมาคุยราคากันอีกทีเนาะนะครับ อันนี้เปิดเผื่อต่ออยู่แล้วครับ เอฟ ซี นะครับ เปิดได้ ห้าหมื่น บาทนะครับ ใครมีมุมมีทางนะครับ หรือชอบอยากได้ไปใช้ก็ทักมาคุย นะครับ สภาพสวยนะนะครับ ผมดูเป็นกรุเก่านะครับ พิมพ์ใหญ่ เนี่ยชมด้านหลัง นี่ นี่ครับ นี่ เป็นพระเก่าเก็บนะฮะ เนี่ย นี่ คาบสวยเลยครับ เอฟ ซี อ่า พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม ด้านหน้าอีกทีนะครับ นี่พระสวยนะครับ เอฟ ซี แต่พระหลอดอ่าพระกดตื้นนะครับ พิมพ์ บางขุนพรหมนี่ส่วนมากจะกดตื้นๆนะ นะครับ โอ้คลาสสิกเลยตรงนี้นะครับ เก่าได้ใจนะครับคาบกุสวยด้วย สนใจทักมาครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอและทักมาเนาะนะครับ เปิดไว้ ห้าหมื่น บาทครับทักมาคุยกันนะครับผม อ่า ของแรกนะครับ น้องๆฝากมานะครับหิ้วมานะครับหิ้วมา อ่า อันนี้ของผมเองเนาะอันนี้ไม่แพง อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับหลังสวยดีนะครับ อ่า นี่ส่องให้ชม ปุ๊บ นี่ นี่ครับ อืมพระเนื้อแกร่ง เนื้อแกร่ง สภาพก็ มีผ่านการใช้การล้างมานะครับตาม ตามท้องเรื่องนะครับ ตามท้องเรื่อง นี่ ด้านข้าง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เช่นกันครับ ตรงนี้หลังสวย เนื้อดีนะครับ เอฟ ซี นะครับดูดีๆนะครับ ดูดีๆ นี่ ด้านหลัง หลังสวยเลยครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่มีรอยกระเทาะนิดหน่อย เห็นเนื้อในเนื้อในดีมากเลย ไม่หักไม่ซ่อมนะครับมีแค่รอยกระเทาะบ้างเป็นบางจุด ดูแล้วไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี นี่หลังสวยนะครับเห็นไหมฮะ หลังเด็ดเลย หลังเด็ดเลย องค์นี้เปิดไว้ เปิด ห้าพัน แล้วกันครับ เอฟ ซี นะครับชอบต่อรองได้นะครับเปิด ห้าพัน นะครับแคปหน้าจอทักมานะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม อ่ะมาถึงองค์นี้นะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผม นี่หลังสวย นี่ นี่ นี่ครับ หนึกนุ่มดีครับ เอฟ ซี มีมวลสารให้เห็นบ้างนะครับ เม็ดขาวขุ่นเม็ดขาวใส เม็ดดำ เนี่ย พิมพ์สวยนะครับพระไม่ซ่อมนะฮะ ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ อืม นี่ นี่ครับ นี่ เนื้อสวยอยู่นะครับ เอฟ ซี ข้าง นะครับ อ่า ด้านหลัง หลังสวยดีนะครับ มีบิ่นมุมบนนิดหนึ่งครับ เอฟ ซี เห็นไหม เห็นไหม นิดหนึ่ง หลังสวยครับตรงนี้นะครับ หลังยุบดี ขอบกระดก อืม ดูกันจะๆเลยนะครับผม เนื้อดีนะครับหลังสวย นี่ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ตรงนี้ อ่ะเปิดห้าพันเท่ากันนะครับทักมาคุยกันครับนะทรงเจดีย์บางอ่าวัดระฆังเปิดมาห้าพันครับผม เนื้อสวยอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่า มาถึงองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับฐานแซม ก็ดูน่าจะเป็นบางพรมเนาะ นะครับพระช้ำๆนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อืม เนื้อดีอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ ฐานแซมสภาพช้ำๆนิดหนึ่งครับ เอฟ ซี เอาตีเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับมีคราบกุนิดๆติดอยู่ฮะเห็นไหมครับ แห้งๆ เนื้อดีนะครับ เอฟ ซี เก่าแน่นอนครับ อ้าวทำไมเบลอ อ่าเบลอไหม อ่ะโอเคมีสนิมหน่อยคราบสนิมจากการเก็บ นะครับอาจจะใส่ในกระป๋องอะไรพวกนี้คนสมัยก่อนเนาะ อ่า เก็บไม่ดี อืม ด้านข้างนะครับ ข้าง ให้ดูกันทุกมุมนะครับ เอฟ ซี อ่ะมาชมด้านหลังนะครับนี่ นี่น่าจะเป็นสนิมจากการเก็บ นะครับ บางทีวางไว้บน อะไรที่เป็นโลหะนี่ครับบนหิ้งบนถาดอะไรอย่างนี้นะฮะ ถาดสังกะสีในสมัยก่อนนะครับ เช่นหมากบ้างอะไรบ้างแล้วก็วางไว้นะครับ ก็จะ เป็นสนิม พระเหมือนจะมีรอยหักนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยหัก พาดมานี่ ดูก่อนนะ อ่าเหมือนพระมีรอยซ่อมมันนะครับ เอฟ ซี แต่ซ่อมดีจังนะครับ เนี่ย ซ่อมเก่า เนี่ยเห็นไหมครับวิ่งมานี่ ซ่อมเนียนมากเลยนะครับ แต่ยังสมบูรณ์นะพระยังสมบูรณ์ ตรงนี้เปิดเบาๆครับ เอฟ ซี เปิด สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ สนใจทักมาคุยกันนะครับผมฐานแซมบางขุนพรหม สามพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ เบาๆอ่า ตรงนี้ก็บางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับทรงเจดีย์ ส่งให้ชม นี่ตรงนี้ก็มีคนชอบเยอะนะนะครับ แต่ปัญหาคือ ผมเคยเปิดแพงนะครับก็เลยยังไม่จบกันนะครับ นี่ โดยดูแล้วเนื้อผ้าดีนะครับ ก็อย่างที่บอกไอ้ เอฟ ซี แรกๆได้มาก็ทุนมันจะสูงนะครับพอขายตรงนู้นตรงนี้ไปในวันนั้นก็ เอามาถัวเฉลี่ยทุนนะครับ ผมก็จะตีอย่างนี้นะครับ ขายองค์อื่นได้ก็มาถัวทุน องค์นั้นองค์นี้นะครับก็จะทำให้เบาลงก็จะ แบ่งให้ในราคาที่เบาได้นะครับ เอฟ ซี นะครับผมจะคิดอย่างนี้นะฮะ จะไม่ยึดติดว่าองค์นั้นองค์นี้ซื้อมาเท่านั้นเท่านี้นะครับคือใช้วิธีการถัวทุนเอา นะครับผม อ่าจะได้แบ่งกันได้เนาะนะครับ ก็ อันไหนพอแบ่งได้ผมก็แบ่งนะครับ อ่า นี่เนื้อดีนะครับ เอฟ ซี คาบเคลือบสวยดีนะครับเนี่ย มีคนชอบเยอะนะตรงนี้นะครับ ติดตรงที่บอกอะราคา ช่วงที่ได้ใหม่ๆก็ทุนมันค้ำอยู่เนาะนะครับต้องเข้าใจนิดหนึ่งเนาะ เนี่ย ก็ขายนู่นนั่นนี่ไปก็นะครับถัวทุนเอา ทุนเหลือน้อยแล้วก็ผมจะแบ่งเบาๆนะครับ เอฟ ซี ใครที่ตัดที่ติดตามผมเรื่อยๆนะจะรู้นะครับ เช่าผมเรื่อยๆนะจะรู้ว่าเออ บางองค์ที่เคยเปิดแพงก็ อาจจะเช่าได้ในราคาถูกในช่วงจังหวะนั้นนะครับ ติดตามเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นี่ครับด้านข้าง เนื้อด้านข้างนี้สวยอยู่นะครับ เอฟ ซี เก่า มีคราบ คราบก็สวยตรงนี้นะ อืม นี่ด้านหลัง อืม นี่ฮะ มีเป็นคราบงอกออกมาด้วยนะ คราบกุเนี่ย อืม ชัดไหมครับชัดเนาะ นี่ เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี อ่า ตรงนี้เอา เท่าไหร่ดีเอา สามพันห้าร้อย แล้วกันครับ เอฟ ซี นะครับ สามพันห้าร้อย แล้วกันเนาะทักมาคุย ไม่ขาดทุนเดี๋ยวผมแบ่งได้นะครับ อ่ะ มาอกครุฑ ครุฑตรงนี้เนื้อสวย อืม อกครุฑบางขุนพรหม นี่ เนื้อเน่าเลยครับ เนื้อดีนะ อืม ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านข้าง อืม ออกครุฑครับ ออกครุฑ บางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้ สามพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับราคาพิเศษวันนี้นะครับ อี พี นี้นะฮะทักมาคุยนะครับผมอย่าช้าเนาะนะครับผม อ่ะ ผ่านไปกับชุดสมเด็จเนาะนะครับสมเด็จนี่ก็ต้องมีกันทุกคืนเนาะ เป็นที่ชื่นชอบของของ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่าน มามาถึงหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายเลยครับ ทรงจะคล้ายๆปืนแตกแต่เนื้อนี่จะเก่ากว่านะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นต้นแบบ เป็นแม่แบบของ อ่ารุ่นปืนแตก เนื้อเขาจะเก่ากว่านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม องค์จะเล็ก ย่อมย่อมนิดหนึ่ง พิมพ์นี้จะมีในหนังสือหลวงพ่อเงินองค์เล่มใหญ่นะครับไปเปิดดูนะครับ ใครมีหนังสือหลวงพ่อเงินเล่มใหญ่ไปเปิดดูนะจะมีอยู่องค์หนึ่งนะครับ มาตรฐานสากลอยู่ในนั้นนะครับ พิมพ์นี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลย เนื้อจัดดูง่ายครับเนี่ยแต่พระพิมพ์เนี้ยแปลกนะ มันมีในหนังสือ หนังสือเล่มใหญ่สากลเลย แต่เซียนกลับไม่ยอมรับ นะครับ มีองค์เดียวด้วยนะครับ <laughs> ในเล่มนั้นนะครับมีนะครับไปเปิดดูนะครับหนังสือเล่มใหญ่ๆหนาๆ ที่จัดทำโดยสมาคม ท่าพระจันทร์นะครับผม นี่ฮะพิมพ์นี้เลยครับ ก็ตอนหลังพวกผมมาเล่นกันเป็นพิมพ์ เรียกง่ายๆว่าเป็นพิมพ์ อี คิว สั่งนะครับผมนี่เลย น่าจะเป็นต้นแบบของปืนแตก เสียนโตนะครับปืนแตกก็มันจะเป็นปี หลัง สองพันห้าร้อย มาเนาะแต่เนื้อมันจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับ นี่เนื้อแท้ดูง่ายครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นพระแท้เลย เพียงแต่ว่าไม่สากลนะครับ แต่มีในหนังสือเล่มใหญ่ของสากลนะ มีอยู่องค์เดียวเลยไปเปิดดูนะครับ เป็นพิมพ์ B นะครับมีมือรองนั่งดูใต้ฐานนะ เอฟ ซี เห็นไหมฮะ เก่าปึ๊กเลยครับดูง่ายนะ ทางนี้เอาไปใช้ได้เลยครับแท้จริงๆแท้ตาเปล่านะครับ เพียงแต่ว่าพระไม่สากลนะครับผม น่า องค์นี้ ตีเป็นนิยม B นะนะครับ มีมือรองนั่งอันนี้ผมเปิดไว้ สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ สี่พันห้าร้อย ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ดูง่าย นี่ สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี อ่าทักมาคุยนะครับ มาถึงจอบวันนี้ได้จอบมานี่หลายท่านถามหาจอบ จอบใหญ่สวยด้วยนี่หลังเด็ดเลยหลังสวยมากตรงนี้ อย่าช้านะครับพี่ๆท่านใดที่ถามหาอยู่แล้วไม่ทันเนาะ นี่ เก่าอยู่นะครับพาผ่านการใช้มาบ้างนะครับ เนื้อสุกดี เนื้อสุกปลั่ง นะครับ นี่ เก่านะ คมด้วยใช่ไหม อ่า นี่ ใช้ได้เลยนะครับ เนื้อสุกนี่เส้นจีวรคมดี นี่ครับ มีคราบเหงื่อคราบจากการใช้นะครับ อืม อ่ะ ชมด้านหลังด้านหลังนี่เด็ดเลย นี่ฮะโอ้โหหลังสวยมาก นี่ อือหือดูดิ หลังยุบดีจัง เนื้อองค์นี้จะอมเหลืองหน่อยนะครับเหลืองอมขาว เหลืองอมขาวหลวงพ่อเงินนี่มีหลายวันนะนะครับมีเหลืองอมเขียวเหลืองอมขาว แล้วแต่เหงื่อคนที่ห้อยอยู่ที่ใช้อยู่นะครับ นี่ฮะ นี่ เก่าอยู่นะครับ เอฟ ซี เก่าไหมฮะนี่ เก็บหูปิงสวยด้วยนะครับ เนื้อสุก สุกปลั่งดีจังนะครับ นี่ นี่ อ่ะชอบทักมาครับ เอฟ ซี เอาเบาๆเอาไวๆองค์นี้เอา สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ทักมาคุยกันนะครับ จบใหญ่ หลวงพ่อเงิน อันนี้เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยนะครับ โอ้สวยมากหลวงพ่อพลอย วัดเงินพรมนะครับผมตลิ่งชันกรุงเทพกทม เหรียญนี้ก็เซียนเล่นกันหลายตังค์นะหลักแสนมั้งนะครับหลักแสน นี่ครับผมไม่รู้เก๊แท้นะแต่ดูแล้วมันธรรมชาติดี มีแร่มีอะไรเหมือนหลวงพ่อเงินเลยครับหล่อยุคเดียวกัน ปีสองสี่กว่า เห็นเม็ดนะฮะเม็ด เนี่ยเนื้อเกิน เนื้อเกินนี่เป็นลูกมะกรูดเลยฟูดีนะครับ เนื้อจัดนี่มีเม็ดแร่ด้วยฮะเนี่ย ตรงสังกติมีเม็ดแร่นะครับแต่มันเล็กๆนะครับ ซูมไม่ชัดนะครับนี่ดูเนื้อครับ อู้เนื้อจัดมากครับ เอฟ ซี เม็ดเนื้อเกินนี่ฟูฟูสวยดีจัง ไม่ฝ่อนะฟูฟูเห็นไหม นี่ มีแร่ด้วยครับ สวยครับหลวงพ่อพลอยเหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยหล่อโบราณนะครับนี่มีเม็ดแร่ตรงบัว เห็นบัวตรงกลางไหมครับมีแร่อยู่ไหม เนี่ย เหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยวัดเงินพรมนะครับ ตลิ่งชันกทม นี่ หลัง ผมดูดีนะครับแต่ผม ก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน นี่เพิ่งซื้อครั้งแรกนะครับ เก่ามากเลยครับ เอฟ ซี ใครดูชอบดูใช่นะครับ ขายจบนะครับจัดไป อันนี้เอา เท่าไหร่ดี เอาห้าพันแล้วกันครับ เอฟ ซี สวยนะ แต่เก๊ดูนะครับผมนี่เขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลยครับ เหมือนจะจับเงินเก่าด้วยนะครับ เอาห้าพันครับ เอฟ ซี นะครับ นี่สวยนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพลอย ก็หล่อเหมือนหลวงพ่อเงินนะเนาะ พุทธคุณก็น่าน่าจะคล้ายกัน นะหล่อโบราณอ่า ทักมานะครับ เอฟ ซี เนี่ยเปิดไว้ห้าพันครับผมเหรียญหล่อ มาของสุดท้าย อันนี้ก็เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิม จอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับนี่โอ้โหสวยมาก ปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี นี่ โอ้โหเห็นไหมฮะ นี่ สภาพน่ารักนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมนี่มีจอบเล็กจอบใหญ่ด้วยนะนะครับ นี่เรียนขายกันหลายแสนนะนะครับ ขายกันหลักแสนเลย อ่า นี่ เหรียญหล่อดูง่ายนะผมว่าดูง่ายนะแต่ผมก็ไม่เป็นนะแต่ไม่ไม่เคยซื้อเหมือนกัน แต่ดูโลหะแล้วเหมือนหลวงพ่อเงินเลย เหมือนจอบหลวงพ่อเงินแท้ๆนะ นี่ครับเห็นไหม นี่แท้ซะมั่งเหรียญนี้นะครับอ่ะดูเอานะครับ เอฟ ซี ได้ไปแท้ก็ดีใจด้วยนะครับ นี่ อ่า เก่าปึ๊กแล้วครับ เอฟ ซี นี่ นี่ครับ ผมเคยเห็นทั่วไปเนื้อมันไม่ถึงนี่นะครับอันนี้เนื้อจัด เก่ามากครับเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ นี่ดูดีมากครับ เอฟ ซี ใครชอบจัดไปนะครับผมเปิด หกพันห้าร้อย นะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมจอบหลวงพ่อเดิมจอบเล็ก นะครับเปิด หกพันห้าร้อย แล้วกันครับ เอฟ ซี อ่า นี่โอ้ดูเนื้อสิฮะ โอ้โห โอ้โหดูสิ โคตรมันครับ เอฟ ซี อ่า แล้วด้านข้างนี่มีรอยประกบด้วยนะนะครับ เพราะว่าเหรียญหล่อเนี่ยมันมีมีสองมีสองด้านนะ เห็นไหมด้านนี้ก็จะเป็น ตัวหนังสือฉะนั้นต้องประกบนะต้องมีสองด้านนะครับก็ต้องมีรอยประกบ นะครับเป็นสองสองหน้านะครับก็เรียกหล่อสองหน้า ก็ต้องมีบล็อกหน้าหลังนะครับประกบนะฮะจะมีร่องน้ำนะครับ นี่ถ้าหลวงพ่อเงินจะไม่มีนะครับหลวงพ่อเงินนี่จะไม่ได้ประกบ เพราะด้านหลังไม่มีตัวหนังสือนะครับ อันนี้หล่อประกบ เนี่ย นี่ ก็เลยมีร่องน้ำด้านข้างนะครับพิจารณาง่ายๆนะครับดูธรรมชาติ โอ้โหเนื้อจัดมากครับ เอฟ ซี ผมเปิดด้วย หกพันห้าร้อย ครับเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเดิม หกพันห้าร้อย ครับทักมานะครับ เอฟ ซี อ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับผม เอากันตามชอบเนาะนะครับ ราคาก็เอากันตามชอบนะครับ ดูชอบดูใช่นะครับดูแล้วแท้ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะครับค่อยทักมานะครับ วิธีการทักก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอองค์นั้นๆที่ชอบนะครับ อ่าแคปแล้วก็ทักไลน์มานะครับส่งรูปมาว่า เออ อี พี นี้องค์นี้นะครับเท่าไหร่คุยกันราคานะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับและอุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับผม ก็คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับเฮงๆรวยๆนะครับโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสวัสดีครับ